บรรยากาศตอนเช้าเนาะจ้า ข้าวปิ้งซาลาเปา ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
อืม น้ำโค้กก็มี
มีค่ะ
เออ
น้ำเปล่าก็มีแต่บ่ได้บ่ได้แซ่น้ำเปล่า
อืม เอา อ่า ข้าวปิ้งสอง อันเท่าใดค่ะ
ปิ้งสองอันละสิบค่ะ
ข้าวปิ้งสอง
ปิ้งข่อยหวานมันเด้ข่อยกำลังดีหวานกำลังดีแม่นค่ะเฮ็ดแล้ววังหกโมง
ติเจ้าเฮ็ดเองติ อืม เจ้าค้างหม้อไปนี่
ห้างแล้วค่ะฮ้อนแล้ว
ใส่เปิดเบิ่งดู
แล้วก็จะเปิดให้เบิ่ง
แท่นแทน เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้อะไร
ฮ่องเต้
อ๋อ ฮ่องเต้ ชิ้นเท่าไหร่น้อ
สิบห้าบาท
โอ้ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า
ขนมจีบอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะ แล้วมีฮ่องเต้พร้อม อันนี้อิหยังค่ะ
อันนี้
หวานน่ะ
ขนมจีบ
เอ ยั่วๆเลย เอาฮ่องเต้สองอัน
ของเต้สองอันนี่
อันละเท่าใดค่ะอันอัน
อันละสิบห้าค่ะของเต้
อันฮ่องเต้สิบห้า อันหมู่เป็นสีสีสีนี่เดะ
อันนี้เป็นใส่อันนี้ใส่ครีม อันนี้เผือกอันนี้ถั่วเหลืองค่ะ
อืม
อันนี้เป็นใส่เข้ม
อืม เอา มีเผือก มีถั่วเหลือง อันใดแซ่บวะ
ค่ะ
แซ่บ <laughs> เออ
แซ่บหมดเลยค่ะ
เอาเผือกหนึ่ง
เผือกหนึ่ง
ถั่วเหลืองหนึ่ง
ถั่วเหลืองหนึ่งเอาอย่างละสีบ่
เออ เอาอย่างละสี
เออซิมหลายอย่างเนาะ
อืมเออ ชิมหลายอย่าง
ได้กินหลายอย่างดี
จ้า
อย่างละสีสีขาวเอาบ่ค่ะ
โอเค บ่จ้า เอาเจ้าคือให้ข้อยหลายแท้
เอ้าก็นี่เลยอย่างละสีเลย
ติอย่างละสี เออ เอา เอาก็เอา
มีสามสี
เธอเอาน้ำโค้กบ่ เอาน้ำโค้กนำแก้วหนึ่งจ้ะ
ขนมจีบเอาบ่
บ่
โอเค
นี่เด้พี่น้อง ต้น ต้นสี่ป๊าดสาขาสี่แล้วบ่จ้านี่
ต้นซาลาเปา สาขาสี่ค่ะ มีหกสาขา
ป๊าด บ่ ต้นสี่ซาลาเปา สิบบาท ลูกชิ้นบักเบ้อเร่อเลย
ซาลาเปา
อืม นั่นแหละ มีฮ่องเต้กับหมูไส้หวาน อืม น้ำโค้กซ่าซ่า ซื้อกาแฟบ่อยากกินกาแฟ
กินกับกาแฟเนาะโอ้แซ่บ
อืม <laughs> กาแฟเขาก็มีแต่กาแฟซองนั่นแหล้ว
อืม มันต้องกิน เจ้าบ่มีกาแฟร้อนบ่
บ่
บ่
อา
บ่ได้เฮ็ดกาแฟมาเด้
ติ ถ้ามีกาแฟร้อนคือเข้ากันเนาะ
เนาะเข้ากันแล้ว
อืม กินกับซาลาเปา
มันเอาบ่ทันไหมค่ะพอดีกันมากันมาพร้อมกันบ่ทันค่ะ
อืม แต่ส่ำนี้ก็ยังอืม แม่นอยู่
<laughs> แล้วก็เฮาแล่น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 ทำเวลาพร้อม
อืม
ติ อืม
แม่นค่ะ แล่นแล่นเป็นเส้นเจ้าของไปทำเวลาไง
บ่จ้า
เป็นเฟสเป็นเฟส
แม่นค่ะ
ต้องมีเวลา
เบิ่งแหน่เลาหลายสาขาเดะ
นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้จังซี่นะ
อยู่โดนก็บ่ได้
อยู่โดนก็บ่ได้ค่ะ <laughs> ขาดขา
มีทั้งหมดหกสาขา
โอ
เจ้าของ
อันนี้สาขา
้
เลยเวลากินเขาบ่กินค่ะ
สี่
ครับ
เลยเวลาบ่กินเลย
อืม
เพราะว่าเฮาแล่นขาประจำอันนี้หนูว่าเขามาประมาณสามโมงกว่า
ครับ
จักบาทจ้า
อ่ะ
เอาให้เลาไล่แหน่เฮ้ย
เท่าไหร่แล้ว ห้าสิบ
แม่ค้ากำลังงง
แปดสิบแปดสิบ
พู้น
ร้อยห้าบาทค่ะ
ร้อยห้าบาท ร้อยห้าบาท
เอาห้าบาท
เออ นั่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ไอครีมขนมจีบเราก็มีนะคะ อยู่ข้างล่าง
ขนมจีบเลาก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อืมแซ่บค่ะ
อืม
มาขายนี่ประจำ
ติ น้องบาน หลังจากซื้อซาลาปงซาลาเปาเรียบร้อยแล้ว ฮ้วย มันก็ต้องกินกับคู่กับกาแฟซั้นตั่วเนาะพี่น้อง <laughs> ข้อยก็สิไปพู้นเด้ กาแฟพันธุ์ไทยจ้า อ่า ถ้าเราใช้บัตร อั่น สีแดงแหมจ้ะพี่น้อง บัตร พี ที เราก็สิได้ในราคาแก้วละสามสิบบาท หนึ่งเดือนสิบแก้วนะพี่น้องขา เดือน เพิ่นให้เดือนละสิบแก้ว แต่ถ้าเกินสิบแก้วไปแล้วเราก็ซื้อในราคาแก้วละห้าสิบห้าบาท เพิ่น ปกติมันหกสิบบาทเนาะ เพิ่นก็สิลดให้ห้าบาทประมาณจั่งซี้นะ เออ นั่นล่ะ แต่ข้อยก็กินได้ทุกอย่างทุกยี่ห้อล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เป็นกาแฟ <laughs> อืม กระเป๋าพันธุ์ไทย งามค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่สมัครบัตรแดงใหม่นะพี่น้องขา สั่งกาแฟแล้วจ้ะ อืม อันนี้แก้วคือน่ารักแท้ อันเนี้ยน่ารักดี ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ได้แล้วก็ไปกินกับซาลาเปาเรานั่นล่ะจ้า นี่ไง แก้วละสามสิบบาทพี่น้อง ได้แล้วจ้ะ นี่กาแฟซาลาเปาฮ่องเต้ อันนี้ไส้ เอ่อ มีถั่วเหลือง ครีม แล้วก็เผือกจ้ะ อันนี้ฮ่องเต้ ชิ้นละสิบบาทจ้ะพี่น้องก็พอกินอยู่ มาจ้ามานี่ มากินกาแฟด้วยกันจ้า